สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมวันนี้น้องแก้วมาอยู่แปลง บ้านเนินสว่างนะคะ เป็นแปลงผสมผสานอีกแปลงหนึ่งเนาะที่น่าสนใจเป็นสองตายายนะคะทำเกษตรผสมผสาน เดี๋ยวพาไปชมด้านในค่ะเดี๋ยวพูด
ผสมผสานกันไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ
ค่ะ
แต่พอได้ ไอ้ นั่นไป ไม่ให้มันขาดไอ้
เป็นอะไรคะปลูกพวกผักเหรอ
ครับผมพวกผักพวกถั่วพวกไอ้
อืม
พืชพวกกล้วยพวกนี้เลย เขาจะอยู่อย่างนี้เลย เขาจะอยู่เป็นกลุ่มรอบนี้เลยครับกลางคืนเขาจะลงมาอยู่ในน้ำหมดเลย
อืม อืม
ครับ พอกลางวันเขาจะขึ้นมาอยู่อย่างนี้เลยเนี่ยอยู่อย่างนี้ อยู่ธรรมชาติของเขาอย่างนี้
อ๋อค่ะ
ครับ
แล้วเอาอะไรให้อาหารคะ
อาหารปลาที่เราดักมาได้ครับ
อ๋อเอาปลาพวกปลาซิวอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผมพวกปลากระดีปลาอะไรแล้วเอามาโยนกลางคืนเขาก็จะลงมากินนี่เลย
อ๋อค่ะ
ครับ
พวกหัวอาหารอย่างเงี้ยได้ให้ไหมคะ
ให้ครับให้ปลาที่มันอยู่ในนี้
อ๋อมีเลี้ยงปลาด้วยเหรอ
ครับผม
เลี้ยงปลาอะไรคะในเนี้ย
ปลาพวกปลาหมอปลาดุก
แล้วน้ำนี่เปลี่ยนยังไงอะคะ
น้ำถ้าจะเปลี่ยนก็ต้องวิทย์ออกครับพอน้ำแห้งปุ๊บเราก็เติมน้ำใหม่มา
เติมน้ำตรงไหน
เติมนี่เนี่ย
อ๋อตรงนู้นใช่ไหม ท่ออ๋อค่ะ น้ำนี่มาจากไหนอะคะ
น้ำมาจากบ่อ จากสระใหญ่ครับ
อ๋อจากสระใหญ่ตรงโน้นนะคะสระใหญ่ อืม แล้วเลี้ยงยังไงอะคะลุงมันเลี้ยงยากไหม
ไม่ยาก เลี้ยงแบบธรรมชาติมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็เอากล้วยหอมแซม
อ๋อเลี้ยงธรรมชาติ
แต่เพิ่งลง
อ๋อเอากล้วยหอมใส่ระหว่างกลาง
ครับผม
ระยะห่างเท่าไหร่คะน่ะกี่เมตร
ไอ
เมตรหนึ่งได้ไหม
เม็ดหนึ่งได้
เนาะประมาณเมตรหนึ่ง
ครับมาเม็ด
เอาแล้วทำไมต้องปลูกสลับกันนะคะกับกล้วย
กับกล้วยไอ้มะพร้าวกับกล้วยเขาจะอยู่ด้วยกันได้ พอกล้วยมันไอ้ เนี่ยติดรากปุ๊บมะพร้าวเขาก็จะได้ตัวนี้เลยเป็นที่พึ่ง
เป็น อ๋อเป็นร่มใช่ไหมแล้วก็
เป็นร่มเป็น
ได้อะไรนะได้น้ำความเย็นจาก
ได้น้ำ ครับ
ต้นกล้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
อืม อู้ลงไปทั้งหมดกี่ต้นคะเนี่ย
160 ต้นครับ
โอ้เศรษฐีมะพร้าวเลยนะเนี่ย
เนี่ยทางนี้ด้วย ครับ เนี่ยทางนี้ด้วยตรงนี้หมดเลย
โอ้ฝั่งนี้ก็ลง
ครับลงหมดเลย
โอ้ อุ้ยถ้าอีกสัก3 เดือนมาดูนี่พึบเลยเนาะ
ครับ
นี่เพิ่งลงได้กี่เดือนคะ
ลงได้ประมาณ
ถึงเดือนไหม
ไม่ถึงเดือน
อ๋อไม่ถึงเดือนด้วย
ครับผม
อ๋อค่ะ
ยังไม่ถึงเดือนเลย
ไอ้ตรงนี้ปลูกเป็นอะไรมั่งคะ
อันนี้ปลูกแตงครับ ครับ
แตงกวาเหรอคะหรือแตงร้าน
แตงกวา
อ๋อ
อันนี้ไอ้ถั่วฝักยาว
ฝั่งนี้นะคะเป็นถั่วฝักยาว
ครับ ถั่วฝักยาวต้องปลูกห่าง
ห่างประมาณเท่าไหร่อะลุง
เนี่ย
ระยะห่าง
เว้นหลุมเลย
อ๋อเว้นหลุมหนึ่ง
ครับ อันไหนที่ไม่เกิดเราก็ต้องเอามาซ่อม
มันน่าจะประมาณ2 ฟุตเนาะ
ครับ
ความห่างถั่วฝักยาว2
ครับ
ฟุต ต่อต้นนะคะแตงกวาก็ปลูกถี่ได้เนาะ
ขี่ได้ไม่เป็นไร
อ๋อ แล้วปลูกครั้งหนึ่งนี่นานไหมคะจะออกลูกได้เก็บขาย
ประมาณ40 วันถึง50 วันครับ
อืมค่ะ หมดจากแปลงนู้นก็มาสร้างแปลงนี้เพื่อเป็นรายได้เสริมกันไปไม่ให้มันขาดใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ไม่ให้มันขาด
อืม
ไม่ให้ ที่หมู่บ้านเขาต้องการ เพราะเขาหมู่บ้านเขา ไม่ได้ทำอย่างนี้เขาโฉบไปรับจ้าง
อ๋อเขาจะไม่มีเวลามาทำใช่ไหมคือ
ครับ ครับ
หลักๆเขาก็ทำงาน
ทำงาน
ทำงานหลักกันเนาะ
ทำงานหลักกัน
อืม
พอเย็นมาก็ เราก็มีผักไปขาย
อย่างลุงกับป้านี่ทำอะไรคะ
ไหน
อาชีพ ดั้งเดิมเลยก่อนจะมาทำผสมผสานนะคะ
อาชีพดังเดิมก็ทำนา
อ๋อทำนา
ครับ
ทำนาแล้วก็ทำให้เรามีเวลาว่างใช่ไหมคะก็เลยเริ่มหันมาทำ
ครับ ทำ
ส่วนตรงนี้
แต่ที่ดูแล้วก็พอเราแก่แล้วผมก็ไม่รู้จะทำอะไรไปทำตรงไหนเขาก็ไม่รับ
อืม ค่ะ
กระเทินก็เอามาทำอย่างนี้ดิ
กระเจียวอะไรคะลุง
กระเจียวแดงครับผม
อ๋อกระเจียวแดง
ครับ
โอ้ได้เก็บขายเนาะเวลาช่วงออก
โอ้โห
ผักบุ้งก็เยอะ ตรงนี้เป็นอะไรเอ่ย
นะ
โซนนี้คือปลูกป่าคะลุง
อันนี้ไม้อะไรมั่งหมดเลยเหรอ มีไม้ยางนาไม้แดง
ค่ะ
ไม้ประดู่
ค่ะ
แล้วก็ไม้แดงจีนไม้สัก
อืม
ก็ยังไม่ได้เอามาเพิ่มอีก ต้อง
ปลูกนานหรือยังคะ
เพิ่งปลูกได้ ยังไม่ถึง2 ปีเลยครับ
อืม เอ้าแล้วนึกยังไงถึงเอาไม้มาปลูก
ก็ คิดว่าถ้าเราปลูกแต่ต้นยูคาเนี่ยทีนี้ การ ระบบนิเวศดูแล้วมันก็จะนั่นนะอยากได้ระบบนิเวศมาให้มันมีต้นไม้ให้มีอะไรชมชื่นอย่างนี้
อ๋อค่ะ
อยากได้ระบบนิเวศสมัยเก่าเหมือนพ่อแม่เราเคย
อ๋อเหมือนสมัย รุ่นที่เรามาอยู่ใหม่ๆเนาะ
ครับผม
สมัยเรามาอยู่ป่านี่มันจะแบบมีแต่ต้นไม้ร่มรื่นเย็นสบายฝนตกต้องตามฤดูกาล
อยากได้ ครับ อยู่สบายมายังไงมัน พอแดดออกมาพอเรามีร่มอาศัย
ค่ะ
แต่เราตัดมีแต่ ยูคาอะไรก็ยูคาตัดยูคาหมดแดดออกจ้าอีก
มันร้อน <laughs> ใช่มันร้อน
มันร้อนมาก
ถ้าเข้าไปอยู่ในป่ายูคามันหายใจไม่ออกนะลุงเนาะ
ครับผม
โอ้ดีดีค่ะ
เนี่ยอยากได้อยากปลูกอย่างนี้เลยให้มันมีร่ม
อืม ค่ะ
อะไรมันมี ว่าเขาว่าบ้าก็ช่างเถอะ
<laughs> เอามีคนว่าบ้าด้วยเหรอ
มี เพราะว่าคนบ้า
เขาว่ายังไง
ครับ
เขาว่ายังไงคะ
เขาว่าบ้าอะไรมาปลูกต้นไม้
<laughs>
มีแต่คนเขาปลูกอันนั้นปลูกอันนี้
เออ
ของที่มันทันเงิน
ของมันกินไม่ได้ใช่ไหม
ครับผม
มาปลูกทำไม
ครับ ก็เลยผมคิดว่า ถ้าปลูกต้นไม้แล้วปลูกเอาพวกดอกกระจงดอกกระเจียวแล้วมาปลูกให้มันเป็นที่เป็นทางไป
ค่ะ
ทีนี้มันก็มันเป็นสภาพป่าเก่ามันก็
อ่าแล้วเราก็ได้ผลพลอยได้จากต้นกระเจียวด้วยเนาะเก็บดอกขายได้ทั้งปี
เห็น ครับผม ครับ ก็จะถ้าดอกกระเจียวขาวนะถ้า เอาจากสวนในมาปลูกเนี่ยเต็มนี่หมดเลย
อืมค่ะ ดีดีดีค่อยๆทำไปเนาะ
ค่อยๆทำไปเพิ่งเริ่มต้น
โอ้เริ่มต้นขนาดนี้ก็ดีแล้วเนี่ย
ครับ
สวยเลย
เนี่ยเขากำลังนั่นใหม่ นี่ดอกกระเจียวขาว
อ๋อค่ะ
เนี่ยโตอย่างนี้ นี่ดอกกระเจียวขาว
นี่กระเจียวขาวนะคะ
ครับ
เจียวขาวอันนี้ต้นอะไรอะลุง
ถ้าดอกกระเจียวแดง ไหน
ไม้ป่าเนี่ย
ไม้ยาง
อ๋อนี่ยางนาตลิ่งทำไมถึงปลูกริมตลิ่ง
ยางนา ก็ไอ้มันใกล้น้ำ
อ๋อใกล้น้ำ
ครับผม แต่น้ำสมมติอ่ะมันมีก้านมีอะไรเพราะเราเลี้ยงหอยอะไรก้านมะพร้าวมันตกไปหอยมันจะได้อาศัย
โอ้ <laughs> ความคิดดีนะเนี่ย
หอยมันก็จะได้อาศัยอยู่ในนั้นก็มีหอยจุ๊บหอย
อืม มีหอยอะไรมั่งคะ
มีหอยเชอรี่มีหอยจุ๊บมีหอยโข่ง
หอยโข่งก็มีหอยปังมีไหมคะ
ห อยปังมีครับ
อ๋อ
หอยปัง
เดี๋ยว แพร่เยอะๆเดี๋ยวก็มีชาวบ้านเกษตรกรมาขอแบ่งไปเลี้ยงมั่งเนาะ
ครับ
โอ้ปลูกไผ่ด้วยเป็นลักษณะคลองไส้ไก่ใช่ไหมคะ
ครับผม
แบบว่า คือถ้าบ่อใหญ่ใช่ไหมมีน้ำปริมาณมากก็คือต่อท่อจะมีท่อด้วยใช่ไหมคะตรงด้านนู้น
ครับ ครับ ครับ
อืม เป็นการแบบ พักน้ำอีกทีหนึ่งนะคะ
ครับ
ไว้ให้ต้นไม้ในสวน
ให้ต้นไม้ในสวนให้ก็มีนะ
แล้วน้ำนี่อยู่ได้ทั้งปีไหมคะ บ่อเดียวเลยที่ขุดไว้บ่อหนึ่งอะ
อันนั้นก็อยู่ได้ทั้งปีตรงนี้ก็อยู่ได้ทั้งปี
อ๋อเหรอคะไม่แห้งเลยใช่ไหม
ครับ ไม่แห้งมา
ตรงนี้ปลูกนานแค่ไหนคะเนี่ยแปลงเนี้ย
ปลูกยังไม่ถึง2 ปีครับ
อ๋อ อุ้ยไม่ถึง2 ปีต้นขนาดนี้นะ
เนี่ยไม้แดงจีนไม้พยูง พยูงแล้วก็ แบบ อยากให้เขาอยู่เป็นโซนเป็นโซนของเขาพวกไม้แดง
ค่ะอ๋อ
ที่ยังไม่ได้ปลูกแต่ลูกมีแล้ว
อ๋อค่ะ
เพาะพันธุ์เอาไว้หมดแล้วแต่ยังไม่ได้ลง
อ๋อ มีต้นกล้าไว้แล้วเตรียมลงแล้ว
เตรียมลงแล้ว
โอ้ปีหน้ามาดูนี่สวยเนาะเป็นป่าเลยเนี่ยตรงนี้
ครับ
ตอนนี้เรามาถ่ายช่วงนี้เนาะเดือนตุลาเดี๋ยวอีกสักปีหนึ่งมาดูต้นไม้จะโตขนาดไหน
ครับผม ครับคอยดู ปีหนึ่ง
ใช่
1 ปีทีนี้คนมาดูเถอะมาชมได้เลยทีนี้
ค่ะ
เนี่ยกำลังเริ่มต้นกำลัง เริ่มจะ รักป่าอย่างนี้ ถึงมันไม่โตถึงมันมายังไงก็ขอให้มันเป็นป่าไว้ก่อน
ค่ะ
ยังไง
อ่ะเปรียบเทียบระหว่างห้องแอร์กับมาอยู่ใต้ร่มไม้ลุงว่าอันไหนเย็นกว่า
ผมว่า
อันไหนมันดีกว่ากัน
อยู่ใต้ต้นไม้ดีกว่าคิดว่า
เนาะ
เราแก่แล้วไม่รู้จะไปทำอะไร
ค่ะ
ก็เลยคิดว่าจะมาทำอย่างนี้เลยมันก็ กลางวันเราก็จะได้พักมั่ง
ค่ะ
เวลาแดดร้อนเราได้
รายได้จากการปลูกผัก
ครับ ดีมากเลย
อืมค่ะ
ดีกว่าไปรับจ้าง
เฉลี่ยแล้วรายได้วันหนึ่งวันประมาณเท่าไหร่คะ
ก็มันไม่ได้ทุกวันครับ
ค่ะ
บางทีก็ช่วงผักมันหมดช่วงเราก็ไม่ได้คนไหนคิดว่าจะทำการเกษตรแบบนี้ ไม่ต้องมีที่เยอะหรอกมีแค่ประมาณ ไร่หนึ่งก็พอแต่ก็ให้มีน้ำ
ค่ะ
ปัจจัยน้ำเป็นหลัก มีน้ำเพียงพอทีนี้เราก็จะทำการเกษตรได้ทุกอย่าง
ค่ะ
แบบว่าปัจจัยน้ำนี่เป็นหลักเลย
อืม
ถ้าขาดน้ำเราก็ทำการเกษตรไปไม่ได้
ค่ะ
มันครึ่งครึ่งกลางกลางเราก็ไม่เต็มร้อย
ค่ะ
ถ้ามีน้ำพอปุ๊บ
ทำอะไรก็ได้เนาะ
แรงนี้ ครับ ไม่ขาดน้ำก็ได้ กำลังใจให้ทุกคนถ้าคิดอยากทำ
ลุยเลย
ลุยเลย สบายไม่ต้องไม่ลำบาก
<laughs> ลุงอายุเท่าไหร่แล้วคะปีนี้
67
น่ะ67ยังทำได้เลยเนาะ
ครับ
ใครดูคุณลุงอยู่ก็ให้มีกำลังใจนะคะ